เอาล่ะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง กฎนะในส่วนของ กฎของยศใหม่นะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาใน RTA นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกฎใหม่ก่อน OF 3โทษที่30ถึง70วิ OF 4กฎใหม่นะครับ30อันนี้โทษอยู่ที่25อันนี้30ถึง65วิ6 25ถึง65วิ25ถึง70วิ อันนี้ก็70วิ อันนี้อยู่ที่25นะครับ ถึง65วิ เพิ่มเป็น โทษอยู่ที่ อันนี้มันโทรเป็น35วินะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น35วิกฎใหม่นะครับ ถ้าร้อยเอกก็40วิ เป็นกฎใหม่45ก็เพิ่มเป็น85แล้วก็เพิ่มเป็น80นี้75 70อันนี้โอเคโทษก็เป็น20 25ถึง65วิ ลดก็จะลดลงนะครับ RO F8 นะครับ นะ F5 R O F6 O F7 นะครับOF 8นะครับOF 9นะครับ แล้วก็ OF 10 พลเอกพิเศษนะครับ OF 11นะครับ จอมพล
อย่างนี้ไม่เรียกตำรวจมาด้วยเหรอ
ขึ้นนะ OF 10นะครับ A OF 11นะครับ จอมพล ลองดูนะครับ คือ OF 10 บวกนะครับ
เอ้ยปืน
จอมพลไม่มีโทษนะครับ โทษอยู่ที่ 20ถึง65
เอ้ยปืน
วินะครับ โทษนี้อยู่ที่20 ถึง 60 วิ ทำผิดติดคุกนิดเดียวนะครับ 15 วิ 15 ถึง 55 วิ พลเอกวิเศษโทษเบาบางมากนะครับ 15 ถึง 50 วิ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกฎใหม่นะผู้ชม เปลี่ยนกฎใหม่ เป็นพันเอกที่โทษ 30 วิ นี่ครับ เปลี่ยนกฎใหม่เรื่อยๆนะ อันนี้จะเป็น 45 อันนี้เปลี่ยนนะครับ เป็น 50 แล้วก็เปลี่ยนเป็น110 วินะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น 50 เปลี่ยนเป็น 60 นะครับ 55 โทษก็ได้เพิ่ม อันนี้เพิ่มเป็น 125 วินะครับ อันนี้เพิ่มเป็น 130 เราปรับโทษใหม่นะครับ R O R 9ก็
เฮ้อ
โทษอยู่ที่
แม่งยกเก็บเอาไว้ท้ายถูกเฉินเนาะ
60 นะครับ 60
แล้วคอยก็จะมายืม
โทษเบาอยู่ที่ประมาณ130 วินะครับ
แปลกออก
แล้วก็ตั้งแต่เบาลงกว่านี้นะครับ
เงินไม่รู้จะเอามาเผื่อ
OR 8 นะครับ โทษอยู่ที่ 70 นะครับ ถึง 160 วิ อันนี้ 75 วินะครับ เพิ่มเป็น 190 วิ เพิ่มเป็นจาก 80 นะครับ นี้ อันนี้ก็เป็น
มีผักกาดผักประกาศด้วยไหมล่ะ
โทษนี้เป็นจาก85ถึง200วินะครับ80ถึง200 วิ
โอ้มันบอกมันจะไปต่อ มันไม่มา
210
ไม่ได้ยินเหรอมันบอกมันจะนอนต่อ มันจะไปซื้ออย่างไปหวังของมันเลย
สิบเอก
ไม่ได้กินหรอก
โทษเพิ่มเป็น210วิ นี่เป็น 1,000 อันนี้100วินะครับ
หวังของมันไม่ได้กิน
130 นะ
อย่าไปหวังมันเลย
10โทษเบาลงโทษก็ ขึ้นอยู่อย่างนี้ด้วยนะครับ120อันนี้นะครับขยับนะครับ โทษขึ้นอยู่ตามยศนะครับ250วิ อันนี้เพิ่มเป็น270วินะครับ อันนี้มันอยู่ที่260นี่ก็จะเป็น โทษเพิ่ม นี้จากอันนี้เป็น130อันนี้เป็น120นะครับ130อันนี้เป็น125นะครับ
โอ้ยจะดูก็จะดูปวดต้องที่ก็ปวด
ที่130นะครับเป็น170วิ ประชาชนนะครับอยู่ที่150นะครับโทษอยู่ที่มัน250ถึง250วิขึ้นไปนะครับ หรือว่าโทษก็คือแบบอาจจะ ถ้าเกิดนะเบาก็ถ้าเกิดปานกลางก็ ปานกลาง500วินะครับ หนักก็ 1,000 วิ ขึ้นไป นะครับ ส่วน นี่นะครับ รอมแอดอันมอดนี่1 วันเลย ครับ ก็ โทษที่ว่า เปลี่ยนเป็น นี่นะครับเพิ่มเป็น นะครับ นี่โทษ ที่ปรับใหม่นะครับ ซึ่งจอมพลจะไม่มีโทษนะครับ ไม่มีโทษนะครับ ไม่มีโทษ เพราะว่าเป็นยศสูงสุดในแมปไงล่ะผมเลยไม่ให้โทษนะครับ